โอ้ ฮ้อง 79
79 79 เลย ย้อนๆ มาเท่าใดแฮ่งนำ คนก็แฮ่งปล่อยคักบัด <laughs> ทั่วโลกทั่วประเทศไทย ฝันเห็นกับแก้ตัวเดียวกับพ่อจ่อยเลยครับ
อยู่ทางไหนก็ได้ติ
กับแก้ตัวนี้ก็บังเอิญไปบอกมันทุกคนครับ แก้กับแก้นี่ล่ะ 13 เทื่อ
พูดอยู่ซั่นเนาะ
หาลางเทื่อ ตาพัดมันบอกเลขพ่อจ่อยมานี่ โดยมากสิบ่ฮ้องกับแก้หลาย
เออ แม่น
บ่ได้ฮ้องกับแก้เด้บาดนี้ติ
แม่น
โอ้ ฮ้อง 79
79 79 เลย ย้อนๆ มาเท่าใดแฮ่งนำ คนก็แฮ่งปล่อยคักบัด ทั่วโลกทั่วประเทศไทย ฝันเห็นกับแก้ตัวเดียวกับพ่อจ่อยเลยครับ
อยู่ทางไหนก็ได้ติ
กับแก้ตัวนี้ก็บังเอิญไปบอกมันทุกคนครับ
ฮ้องคือกันอีก
คือกันอีก ปล่อยตัวเดียวกันโคโลเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งปลาสิคาบดินนำกันนะเบิ่ง
โอ้ โอ้ โทษ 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 ฮ้อง โอ้ ตัวอื่นจะบ่ฮ้องติ
เจ้ามือได้สิมีเงินจ่ายคั่นเนาะ คันถืกตัวนี้
มาฮ้องคักฮ้องแน่แท้ว่าติ
ฮ้องคักฮ้องแน่แท้ ฮ้องทั่วโลกครับ
โอ้ ฮ้องทั่วโลก ฮ้องคือกันนี่ติ
ฮ้องคือกันครับ กับแก้เพิ่นก็ฮ้องคือกันกับของพ่อจ่อยครับ ฮ้องตัวเดียวกันครับ ที่ฮ้องที่แรกก็สิว่า 555 ที่สองก็สิ 777 ที่สามก็ 999 999 999 999 รัวเลย
โอ้
มันก็เลยฮ้องทั่วโลกครับ
เออ
พ่อจ่อยเว้าเล่นซื่อเด้อ
พ่อจ่อยนี่ดังกันวะ ดังทั่วโลกเลย
ออกวันที่ 2 วันที่ 3 มากับแก้ฮ้องทั่วโลกครับ
ตัวซ้ำกันบ่บัดนี้
สิโซซ้ำแขนซ้ำกัน
ซ้ำกันอีก
อันนี้เว้าให้นัวหัวม่วนครับ
ครับผม
บ่เป็นหยัง ประเทศเฮานี่เสรีครับ
แม่น แม่น
เฮาสิปล่อยจังได๋ก็ได้ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ บ่มีผู้ใดกีดกั้นกีดขวาง พ่อจ่อยก็บ่กีดกั้นดอก มันเป็นวัฏจักรของกษัตริย์ เขาบ่ใส่ชื่อว่าคนจักเม็ด
คนจนมุ่นบ่
คนจนมุ่น พ่อจ่อยเว้าสิโลด คนจนมุ่น เอาฟังเบิ่งดีๆ เลขยายแข้วดำ พ่อจ่อยสิสรุปแล้ว
ครับผม
เลข
เว้ามาหัวก็น้ำลายเหนียวแล้ว มันคักโพด
เลขยาย
เลขยายแข้วดำแล้วมากับผัวครับ ขึ้นไปเทิงเฮียนสองชั้นครับ แล้วมันสิมีปล่องมนๆ ครับ อยู่กลางเฮียนครับ ลาวก็ถิ่ม ของลงมาสองอัน ถิ่มปอกลงมา ถิ่มปอกลงมา พ่อจ่อยว่า เพิ่นเลยว่า ไปเอาแม่ ว่าซั่น พ่อจ่อยก็เลยย่างไป มันก็ขี่กันออดปอดอยู่นั่นล่ะ สิ่งสองอัน พ่อจ่อยก็เลยกำขึ้นมา ใส่เบิ่งดูมันแม่นบ่ ว่าซั่น พ่อจ่อยก็เอาให้เบิ่ง เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ว่าซั่น นี่ล่ะก็พ่อจ่อยสิว่าถืก
อันสองอย่างนี่ติพ่อ
แม่น บัดนี้จะเฝ้าหนีเด้อ สิถิ่มลงไปให้อีก ว่าซั่น ถิ่มของลงมาอีกสามอัน ถิ่มลงหม่องเก่าล่ะ ตกลงหม่องเก่า พ่อจ่อยว่าล่างล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็จั่งจะเบิ่งว่าไผสิถืกน้อยถืกหลาย คันพ่อจ่อยปล่อยออกไปหางเดียว คันเลขเข้าตรงๆ ห้ามพูดไทยเป็นเด็ดขาด พ่อจ่อยบ่มักคนพูดไทยเด้อ เว้าธรรมดาครับ
ไม่อยากได้ยินครับวันนี้
เออ บ่อยากได้ยิน หนึ่ง พ่อจ่อยก็พูดไทยบ่แข็งบ่ชัดจังซี่แหละ พ่อจ่อยเป็นคนลาวครับ
คนอีสาน อีสาน
เออ คนอีสานครับ
เออ
บาดนี้พ่อจ่อยสิบ่ให้คนพูดไทยครับ
โอ้
79 ตัวเดียวบ่ต้องกลับพร้อม บ่ให้กลับ
เออ
บ่ให้กลับ
อ้าว ไม่ต้องกลับ
อันนี้พ่อจ่อยเชื่อกับแก้ครับ กับแก้ตัวนี้สิไปทั่วประเทศไทยครับ
เออ
เออ สิฮ้องไปทั่วประเทศไทยครับ
โอ้
ก็จั่งจะเบิ่ง 79 79 79
โทษพี่น้องเอ้ย
แตกตึมครับ
แตกตึม
นับเงินเป๊ะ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 ครับ
พี่น้องเอ้ย
ออกอีหลีดิ บ่เล่นเด้
เออ
อย่าเว้าเล่นเด้อ
ออกอีหลีพร้อม
ออกอีหลี
โอ้
คันสิเว้าแฮงหลายก็เจ้ามือสิได้ยิน
เออ เออ พ่อไปหาไว้ไปงวดนี้หาไว้ไป
หาไว้แล้ว
จังมาออกอากาศนี่
พ่อจ่อยเลขสามตัวห้าตัว 579 นี่พ่อจ่อยเอาไว้ 1,000 คูณ 200 ครับ
โอ้ ตรงๆ เลยตัว หนักไปแฮงตรงเลยตัวนี่
เลขสองตัว 79 นี่พ่อจ่อยเอาไว้ 100 ตัวครับ
โอ้
100 ตัวที่แรก พ่อจ่อยเลยไปสั่งเพิ่มอีก
โอ้ ปาด
เป็น 500 ตัวครับ
โอ้
อัดหนักไปเลยว่าซั่นเนาะ
อัดหนักครับ 500 ตัวนี่คือ 500,000 นะครับ ก็คิดเบิ่งนับเบิ่ง คันมันออก 579 อีหลีก็นับเบิ่งเงิน 1,000 คูณ 200 ว่าได้หลายปานใด
เออ
แล้วก็มาบวกกับอีก 500 ตัวครับ
เออ
อย่าว่าพ่อจ่อยเว้าเล่น ผู้ใดว่าพ่อจ่อยเว้าเล่นกินแห้วครับ กินแห้วแล้วก็บ่ถืกเลขอีกพร้อม
เออ คันแม่นตัวนี้ออกมานี่ล้านแตก
แม่นครับ ก็จั่งจะเบิ่งว่ามันสิออกหรือบ่ออก กับแก้ตัวนี้มันเป็นว่าฮ้องทั่วโลกครับ
เออ
ฮ้องทั่วโลกแล้วก็เลขแตกเบิด ไปเบิดทั่วโลก
โอ้
อาจารย์ใดก็ฮ้องนำกันเบิด เพิ่นกับแก้คือกันกับพ่อจ่อยจังซี่
เออ
มันไปฮ้องกับต้นไม้บ่ คือฮ้องอยู่ไส
จักเพิ่นเลี้ยงไว้ไสบ่ได้ซุ่มกัน
เออ
อันนี้พ่อจ่อยเว้านัวหัวม่วนเด้อ
อ้าว
ผู้ใดก็ได้
แก้เงินล้าน
บุญวาสนาของผู้ใดก็ไปนำพ่อจ่อยครับ คันเลขออก 579 อีหลีนี่
ฮะ มหาเฮงว่ากับแก้เงินล้าน
แม่นครับ
เออ
ก็จะเบิ่งว่ากับแก้สิเป็นเงินล้านหรือว่าเป็น หรือสิได้ปิ้งครับ
เออ
พ่อจ่อยเว้าสองอย่างครับ
เออ
อันนี้
เออ แต่ว่า
อันนี้พ่อจ่อยเห็นสองหูครับ
เออ
ได้ฟังสองหูครับ เดี๋ยวนี้เร่งปั่นสิตายครับ 79 79 ครับ
โอ้
ว่ามันเศร้าฮ้องยังฮ้องอีก
แม่น ถึงพ่อจ่อยว่า 79 บ่ต้องกลับ
เออ
เลขยายแข้วดำนี่ก็บ่ต้องกลับอีก ทิกมองลงปานอึ่งครับ
โอ้ มันสิเลิกลงเรื่อยเตี้ย
อยู่
บ่เลิกจังได๋ครับ กล่องสี่เหลี่ยม ไม้สี่ท่อนครับ อันนี้สองอัน ไม้สามอัน
เออ
ก็จังเถอะเบิ่งว่า ลาวสิสับขาหลอกเฮาบ่ ลาวสิเว้ากวนหุ่นหวนเฮาอีกบ่ครับ เจ้าสิเอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ อยู่ในกล่อง
เออ
โอ้ย เลขต้องหลุด บ่หลุดก็ต้องขึ้น พ่อจ่อยว่า
โอ้
เว้ากวนแบบนี้
เอา คันเว้ากวนนี่
เออ คันเว้ากวน คันสิเอาก็ได้ บ่เอาก็ได้นี่ ต้องขึ้นต้องลงดึงเลย
เออ
ถึงพ่อจ่อยถึงถืก 48 ครับ
โอ้
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม เออ
เต็มเต็มครับ 48 เต็มเต็ม
เออ
แล้วก็ 29 เต็มเต็มครับ
เออ ได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น อย่าว่าพ่อจ่อยเว้าเล่น 29 พ่อจ่อยซื้อ 7,000 ครับ
โอ้
เนี่ย อย่าว่าพ่อจ่อยเว้าเล่นเด้อ อีหลีดิ
เออ
อันนี้ก็ออกอีหลีเหรอวะ
เหยียบมันล้นครับ เหยียบมันล้นถุงเหลือง
เหยียบล้นถุง ถุงกระเทียว
โอ้ย ข้าวหัวล้านเลยคุยแม่งเนาะ
เอา
อีหลีดิ ว่ามันเว้าเล่น
ของแท้เนาะ ของแท้
เออ อันนี้ 79 ก็ออกอีหลี ออกคักๆ ออกอีหลีนี่แหละ
เออ
อย่าขึ้นใจเด้อ ซุมแม่ฮ้างนางไม้
เออ
คันเต้นคันหยังก็นุ่งสิ้นนุ่งผ้า
เอา 79 นี่บ่ให้แม่ฮ้างนางไม้
แม่น ตัวเดียว 79 บ่ต้องกลับ อย่าพูดไทย ซุมแม่ฮ้างนางไม้ก็ได้ ห้ามพูดไทย
เออ
เอาเลย ฟาดไปเลย แต่จังค่อยถ้าเอาเลขยายแข้วดำ เลขยายแข้วดำ พ่อจ่อยก็แงบไปแล้ว อย่าเฝ้าเต็มแล้วล่ะ 2 23
บ่ได้บอกพี่น้อง แต่ว่าอย่าเต็มนะ 2
อย่าเต็ม อย่าเฝ้าเต็ม 23 เว้าซื่อๆ ก็สิเต็ม มันก็สิเป็นหยัง
เออ
มันก็ได้สิซื้อได้ เว้าอันไหนก็สิเต็มไปเบิด จักหน่อยนี่พ่อจ่อยสิออกงวดแรก 50 ตัวครับ
เออ
โอ้โธ่
งวดที่สองสิออกอีก 50 ตัวครับ สิว่าอันตัวใดครับบาด
เออ
ต่อไป
เมื่อมักอั้นคักแท้ว่าติ
เออ คือมักอั้นคักแท้ครับ
อั้นเบิดหั่นบ่ต้องขายเลย
เออ บ่ต้องขายครับ เออ บ่ต้องซื้อจักคน
เออ
เบิ่งอยู่ซื่อๆ นี่ว่ามันสิออกบ่ พ่อจ่อยสิบอกถืกทั้งบนทั้งล่างเลยบัดคันบอก 100 ตัว มัน
ถืกว่าสามตัว
มันคือว่าสามตัวพร้อม
ดีบ่ดีถืกรางวัลที่หนึ่งอีก
เออ แม่น โอ้ จังใดเนาะ อย่าฟ้าวอั้น โอ้ เล่นๆ ซื่อๆ สองสามก็สิไปอั้นจังใด อันสองอันนั้นมันแม่นหยังล่ะ
เออ
อย่าฟ้าวไปอั้นดิ เจ้ามือ
อันที่ว่าแม่นน่ะมันแม่นหยังน่ะติ
เออ มันแม่นหยังล่ะ อันสองอันนั่นน่ะ อันพ่อจ่อยสิเปิดเผยอันสองอันนั่น
โอ้
ก็ฟังพ่อจ่อยก่อนแหม
เออ
เออ
เห็นว่าก็ได้
เห็นว่าก็สิอั้นเอา อั้นเอารู้ว่าดิแหม สองก็คือสองนั่นล่ะ สามก็คือสามนั่นล่ะ
เออ
เออ ก็จักสิว่าจั่งใด
เออ
อันพ่อจ่อยนี่เด้สิเอาไว้เฮ็ดหยัง
เออ
เออ ก็เว้าไปตั๊ว
เออ
เออ
ก็คือกับแก้ตั๋วพ่อจ่อยอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
เออ
กับแก้เป็นหยังคือฮ้องทั่วโลก
เออ
ทั่วประเทศไทย
เออ
เออ เป็นหยังคือโพดคือเหลือแท้เลข 79 น่ะ มันคือแพร่สะพัดไปหลายแท้
เออ
ก็สิฮ้องคือกัน
เออ
เออ เอา กับแก้นี่คันมึงบ่ฮ้อง คันเลขบ่ออกนี่มึงตายแท้ ปิ้งมึงแท้ๆ
เออ
เออ กูก็สิหมุนด้วยเลขคือกัน
เออ
หมุนก็ซ่างพ่อจ่อย แต่พ่อจ่อยนี่หนา หนา หนากว่าหนังช้างอีก
เออ
เพราะว่าบอกเลขมาโดนครับ
เออ
โอ้ย บ่ถืกจักงวดนี่ก็ให้อภัยแน่ครับ ถืกอีหลีติ ถืกคักๆ 79 น่ะถืกอีหลี ผู้ใดบ่ไปก็ซ่าง
ครับผม
เออ ผู้ใดบ่ซื้อก็ตาม คันซื้อได้เห็นอยู่ไสฟ้าวเอาลอตเตอรี่น่ะ
คันหาเห็นพ้อ
579 เอาเลย 579 เอามาจักใบหนึ่งก็ได้ 6 ล้านครับ คันมันมาครับ
ครับผม
พ่อจ่อยเคยถืกฤดูนี้ครับ 579 นี่พ่อจ่อยเคยถืกครับ เต็มเต็มเน้งเน้งครับ
โอ้ เคยถืกคือกันเลขตัวนี้
แม่นครับ 579 เลยครับ
ว่าหัน
แล้วก็ได้หลายพร้อมครับ
ว่าหันก็เคยถืกคือกัน 29 อ่ะ
แม่นครับ
โอ้
นั่นล่ะ
งวด
มันมาของเก่าบ่เถาะ
แม่นมาของเก่าครับ เราดูใบไม้ร่นจังซี่ละ เจ้ามืออย่ามาคุยเลยครับ คันใบไม้ป่งแล้วข่อยก็ย้านเจ้าคือกันครับ
เออ
โอ้
คันฤดูไม้ร่นนี่ ใบไม้ร่นนี่เจ้าอย่ามาแหยมกับข่อย
เออ
ข่อยเอาแท้
โอ้
ข่อยบ่ได้ตัวหนึ่งข่อยก็ต้องเอาตัวหนึ่ง
เออ
ก็ต้องถืกให้ได้
โอ้
นั่นล่ะ
เจ้าหนีบ่รอดข่อยดอกกันวะ
เจ้าหนีบ่รอดก็ดอก คันใบไม้ร่นแล้วข่อยย้านเจ้า คันบ่ย้านเจ้า คันใบไม้ป่งก็ย้านเจ้าอยู่ ฝนลงนี่
คันเจ้าบ่อั้นทั้ง 100 ตัว
เออ
มันต้องมีข่อยละฟองหนึ่ง
แม่น ฟังพ่อจ่อยดีๆ แล้วก็เอาไปลงทุนเด้อ
ครับ
ไปเอาลงทุน แม่ฮ้างนางหม้ายบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับติ
บอกค่อยๆ ก็ได้ยินดอก 79 บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับ เน่งๆ เต็งๆ บ่ได้พูดไทยแน่นอน
เออ
คันว่า 79 นี่บ่ได้พูดไทยแน่นอน ยังสิพูดไทยอยู่สิวางได้ ไม่ได้ซื้อบ่บัดนี้
เออ
ฟังเบิ่งแล้วเอาไปปฏิบัติเด้อ
ครับ
คนทั่วโลกทั่วประเทศไทยนี่ พ่อจ่อยสิให้พรครับ เอฟซีของพ่อจ่อยตัวจริงตัวยง ตัวบ่แม่นตัวบ่จริง ตัวใดก็ซ่าง ตัวป้อยพ่อจ่อย ตัวด่าพ่อจ่อยก็ให้เบิดครับ คันซื้อนำพ่อจ่อย หนึ่ง คันด่าพ่อจ่อย คันเป็นโรคเป็นภัย คันเซาก็ด่าไปเลย เออ คันเป็นโรคอันใดว่า เออ เพิ่นว่าให้ไปด่าพ่อใหญ่จ่อยเด้อ มันสิเซา ก็ด่าเลย ด่าโลด
โอ้ คันว่าพ่อจ่อยเป็นยาวิเศษ
เออ คันเป็นยาวิเศษ ด่าให้เซาก็เซา เออ ด่าเลย พ่อจ่อยบ่ว่า ครับ บาดนี้พ่อจ่อยสิขอลงซ้ำนี่ละหนึ่งคน ไอ้เอฟซีของพ่อจ่อยมา
เอา จาก สันยกก่อน อย่าเฝ้าลง เอา
นะ
พ่อจ่อยก็ต้องให้เกียรติเพิ่นครับ เพิ่น
เพิ่นมาไกล เพิ่นมาไกล
เออ
เพิ่นเหมารถมาครับ
โอ้
เพิ่นเหมารถตู้มาครับ
โอ้โห
อ้าว พี่น้อง
เหมารถตู้มาจากเมืองเลย
แม่นครับ
ปาด ปาด ปาด
เอาไปนำพ่อจ่อยครับ
เออ
ไปนำพ่อจ่อยครับ
เออ
อย่าว่าบ่ไป คันผู้ใดบ่ไปก็คือหนี้สิบ่หลุย
เออ
คันไปนำพ่อจ่อย คันกับแก้เฮ็ดเส้น หนี้อาจสิเพิ่มขึ้น
เออ
โอ้
สองอย่างครับ
เออ
คันไปนำพ่อจ่อยนี่ คันมันออกมา 579 นี่
เออ
อาจสิหลุยหนี้ครับ
เออ
คันกับแก้เฮ็ดเส้นนี่อาจหนี้สิหลายกว่าเก่าครับ สองอย่างครับ ก็จังได้เบิ่งพ่อจ่อยภาวนาให้เลขออก 579 ครับ
เออ ขอให้ออกตัวนี้
579
579
579 ออกอีหลีครับ
เออ
ออกอีหลีที่บนพ่อจ่อยเว้าเล่นเด้
เออ
พ่อจ่อยคันว่า พ่อจ่อยคันว่าออกอีหลีออกแล้วดิ บ่เว้าเล่นเด้พี่น้องเด้อ
เออ
ไปนำพ่อจ่อยครับ ไปนำพ่อจ่อยให้ร่ำๆ รวยๆ เอฟซีพ่อจ่อยนี่ 4 ล้านกว่าคนครับ ในประเทศไทย
โอ้
4 ล้านกว่านี่ ขอให้ไปนำพ่อจ่อยจักครึ่งจักกลางก็ได้หรือว่าบ่ไปก็บ่เป็นหยัง
เออ บ่เชื่อหลายก็เชื่อหน่อย
แม่น คำเชื่อนี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เป็นสิ่งที่เฮ็ดอีหยังสำเร็จครับ
ครับ
ไปนำพ่อจ่อย 79 ครับ 79 79 79 ตัวเดียวบ่ต้องกลับ
ครับผม เน้น
579
เออ